คนเราเนี่ยจะอยู่กับทุกข์และสุขตลอดเวลานะครับแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันมีแต่ผมไม่ได้ไปใส่ใจมันนะครับก็แค่ไม่ต้องไปคิดถึงมันทำอะไรที่มันเราทำแล้วเรามีความสุขดีกว่า
สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอและนี่คือ MoneyMatters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุก แล้วก็มีสาระนะครับ วันนี้เราจะได้สัมภาษณ์ผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่ต้องบอกว่าชีวิตเขาน่าทึ่งมาก ๆ เลย เขาเป็นนักไล่ล่าฝัน แล้วก็ผมว่าเขาเป็นนักสร้างความเป็นไปได้เนาะชีวิตนี้เขาบอกว่าทุกอย่างที่ได้มาทุกวันนี้คือไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผมว่าเขาสร้างเองหมดเลยยกตัวอย่างเช่น จากที่เล่นดนตรีไม่เป็นเลย ทุกวันนี้เป็นศิลปินโด่งดังระดับประเทศนะครับเพลงเขาไปถึงเมืองนอกด้วยซ้ำไป ถูกรับเชิญให้ไปเล่นเวทีเดียวกันกับอย่างเช่นเอ็ดชีรานแล้วก็อเดลเป็นต้น ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะ จากเด็กที่จบเพียงแค่ป .6 พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ ปัจจุบันมีภรรยาเป็นชาวต่างชาติ และจากคนที่คีบแตะกับกีตาร์คู่ใจที่ไปออดิชั่น ไปเล่นตามผับตามบาร์ตามร้านอาหารต่างๆ จนทุกวันนี้มีบ้านริมทะเลอยู่ที่ภูเก็ตครับ พบกับสิงโต นำโชค สิงโต
ครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณมากอันดับแรกที่ให้เกียรติกับรายการเล็กๆอย่างเรานะเฮ้ยต้องบอกว่าก่อนสัมภาษณ์สิงโตนี้พี่ทำ research เยอะมาก
ขอบคุณมากครับพี่พอครับ ครับ
แล้วก็เห็นบ้านสิงโตสวยมากอยู่ริมทะเลอยู่หาดไหนที่ภูเก็ตอะแบบริมทะเลเลย
บ้าน ผมมีบ้านริมทะเลด้วยเหรอครับ
อ่ะมีสิก็แบบออกรายการตั้งหลายรายการไม่ใช่เหรอนั่งแบบริมทะเลเล่นกีตาร์มีพิธีกรสัมภาษณ์แล้วก็แบบ
อ๋อผมว่าน่าจะไปถ่ายรายการครับแล้วก็ทางบาบ้าบีชคลับให้ยืมสถานที่ครับแล้วผมก็เลยเล่นมุกกันเล่นๆว่าเนี่ยบ้านผมอะไรเงี้ยครับ
ตกลงไม่ใช่บ้านเรา
ไม่ใช่บ้านผมครับไม่ใช่บ้านผมครับ
แต่เหมือนในรายการจะพูดว่าเป็นบ้านเรานะ
ผมเล่นมุกกันครับ
นี่มุกคุณถึงขั้นทีมงานทุกคนนี่เชื่อหมดเลยนี่ออกมาเป็นสคริปต์เลยเนี่ยวันนี้เขามีบ้านสุดหรูอยู่ริมทะเล
ใช่ใช่ ครับ
ตามฝันแล้วนะครับ
ยังฝันอยู่ครับ <laughs> ยังฝันอยู่คือยังนี่แล้วก็ยังฝันอยู่
ผมขออนุญาตเล่าว่าเรารู้จักกันได้ไงได้ไหม
ครับผม
มีอยู่วันหนึ่งรุ่นน้องเขาไลน์มาหาผมว่าเนี่ยมีศิลปินคนหนึ่งครับพี่พออยากจะเรียนเล่นหุ้นกับพี่พอเขาชื่อสิงโต นำโชคพี่ก็แบบโอ้โอเคแล้วก็พูดคุยกันส่งไลน์คุยกันแล้วมีโทรศัพท์คุยกันต้องสารภาพว่าตลอดตอนนั้นเนี่ยพี่คิดว่าคือเป๊กผลิตโชค
ครับผม เป๊กผลิตโชค
ครับผม
ครับผมน้ำเสียงจะอ่อนหวานนะครับ
แต่ตอนหลังพี่รู้แล้วว่าเป็นสิงโต นำโชคพี่ขออภัยด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากพี่
แล้วก็พี่ก็ไป search เพิ่มแบบเฮ้ยคนนี้อ๋อร้องเพลงที่พี่ชอบมากก็คือ
อืมครับพี่
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ครับ
นะครับเอาเป็นว่าขอเล่าให้หนึ่งว่าเจอกันได้ยังไงนะครับโอเคขออนุญาตย้อนไปหน่อยตั้งแต่สมัยนี่เลยตั้งแต่เด็กๆเลยถือว่าครอบครัวทางบ้านเป็นยังไง
ครับ ปานกลางไปก็ท่านล่างเลยครับ
แล้วจากวันนั้นอะที่แบบปานกลางถึงยากจนเนี่ยตัดภาพมาวันนี้คือแบบศิลปินโด่งดังรายได้มากมายไม่มีใครไม่รู้จักเล่นเวทีระดับโลกมาแล้วเนี่ยคือเคยคิดไหมเด็กๆว่าเฮ้ยเราจะมีวันเนี้ย
ครับ ครับ ตอนนั้นมันค่อยๆมาเป็น step ครับ
ครับ
โชคดีตอนนั้นพอ ออกจากโรงเรียนด้วยตอนป .6 ใช่ไหมครับมันยังมีความเป็นเด็กอยู่ครับ
อืม อืม อืม
พอมันมีความเป็นเด็กอยู่ปุ๊บมันก็กล้าที่จะแบบคิดว่าตัวเองน่าจะทำได้อะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะคือถ้าตอนนั้นผมออกมาตอนม
อืมอืมอืม
.6 แล้วมาทำงานนะผมว่าผมก็น่าจะคิดแบบเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกมั้งนู่นนี่แต่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กอยู่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะทำได้ตอนนั้นจำได้ดูรายการ
ที่หนึ่งแบบ อ่าอ่า อืม
Twilight Show ครับมีพี่โบสุนิตาเข้ามาออกรายการ
อ๋ออ๋อ
แล้วเขาก็เล่าความฝันเขาว่าเขาอยากเป็นนักร้องแต่ก็ไม่ได้อยู่ๆได้เป็นเลยเขาก็ต้องเหมือนพยายามอัด
ครับ
demo แล้วก็ไปส่งค่ายอะไรเงี้ย
อืม
ก็เห็นถึงความพยายามเขาก็เลยคิดว่าอยากเป็นแบบนี้บ้างคือผมเริ่มจากตอนแรกผมก็เด็กต่างจังหวัดนะครับแล้วเข้ามาทำงานกรุงเทพก่อนเข้ามาทำงานเป็นโรงกลึงครับความสามารถเราก็ได้แค่นั้นตอนนั้นเพราะว่ามาจากต่างจังหวัดใช่ไหมครับแต่พอไปอยู่ในโรงกลึงผมรู้สึกว่าดูชีวิตมันไม่ค่อยมีทางเลือกนะคือทำงานจันทร์ถึงเสาร์
อืม อืม อืม
แล้วก็ได้หยุดวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
วันอาทิตย์ก็ตื่นมาซักผ้านะครับซักผ้าปุ๊บ
อืม
บ่ายสามแล้วเอ้าหมดแล้ววัน
ชีวิตทำไมหมดแล้วนี่อืม
หมดแล้วแล้วพรุ่งนี้ทำงานอีกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันต้องมีทางเลือกที่ดีกว่านี้
อืมอืม อ่าอ่าอืมอืม
มัน ต้องสามารถทำอะไรได้
โอเคอยู่โรงกลึงซักผ้าวันอาทิตย์ก็ยังดูวิแววแล้วแบบไม่มีวันนี้ได้เลยอ่ะมันมายังไงต่อวะ
ใช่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  ก็คือเริ่มเนี่ยครับดูพี่โบเสร็จปุ๊บผมรู้สึกว่ามันมีงานแบบนี้ด้วยพอเห็นวันนั้นก็เลยเริ่มซ้อมร้องเพลงเสร็จปุ๊บพอชอบพี่โบเสร็จปุ๊บฝึกร้องเพลงทีนี้ช่วงนั้นก็จะเป็นแบบมีวงโลโซออกมา
อ่าโอเค อืม
พี่เสกมาโอ้โหนี่ชัดเจนเลยคือหน้าเรานี่เป็นแบบพี่โบไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเอ้ยแหมมาทางพี่เสกพอไหว
เอาพิเศษแล้วโอ้โห อ่า <laughs> เออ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 
ก็เลยต้องไปฝึกเล่นกีตาร์คือพอมันถามตัวเองว่าถ้าอยากเป็นแล้วต้องทำยังไงใช่ไหมครับเหมือนตัวผมจะค่อยๆตอบตัวเองไปเรื่อยๆว่าก็ไปฝึกร้องเพลงร้องเพลงเสร็จก็ไปฝึกเล่นกีตาร์พอฝึกเล่นกีตาร์เสร็จแล้วยังไงไปไงต่อเข้าค่ายเลยไหมเข้าค่ายเลยก็ไม่ได้ฝีมือยังไม่ถึงก็ต้องไปซ้อมก่อนซ้อมที่ไหนก็ไปเล่นในผับอะไรเงี้ยเหมือนมันจะค่อยๆตอบตัวเองไปเรื่อยๆครับ
ครับ อืม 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 เหมือนจะบอกว่าชีวิตนี้ได้ดีเพราะตั้งคำถามได้ดีไหม
ใช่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 ครับเหมือนถามตัวเองด้วยนะครับ
ก็คือแบบ ถามตัวเองอ่า
ถ้าเกิดเราถามตัวเองอ่ะเราจะได้คำตอบที่เรารู้ว่าจะไปทางไหนครับ
โอ้ยแค่นี้คุณก็ได้เยอะมากแล้วนะเนี่ยวิธีกระบวนการ
ครับ ผมก็เลยใช้วิธีเนี่ยครับเหมือนถามตัวเองแล้วก็ไปเล่นในผับเล่นในผับเสร็จปุ๊บอยากออกเทปทำไงเอาเพลงที่ใช้ในผับมันไม่ใช่เพลงเราเนี่ยออกเทปมันก็ต้องใช้เพลงตัวเอง
อืม อืม
ใช้เพลงตัวเองแล้วมีเพลงตัวเองไหมไม่มีแต่งได้ไหมแต่งไม่ได้ทำไงฝึกแต่งสิ
โอ้โหมันแค่นี้เองเลยนะเนาะ
มันแค่นี้ถามค่อยๆถามไปเรื่อยครับ
อืมแล้วก็ชีวิตจะบอกอย่างนี้กับคนดูได้ไหมว่าคุณไม่ต้องซับซ้อนนะคุณคิดเรียบ
ใช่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 ครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับคิดง่ายๆเลยครับ
ๆเออ วิธีคิดเราเรียบง่ายมากซึ่งดีนะพี่ชอบมากๆเลยครับแต่ว่าเส้นทางระหว่างนั้นคือมันเรียบง่ายแบบนี้ไหมแบบว่าเล่นไม่เป็นอ๋อก็ต้องไปซ้อมตามผับไปถึงปุ๊บเขารับเลยไหม
ครับ อ๋อนั่นอันนั้นอีกอันหนึ่งครับอันนั้นอีกอันหนึ่งเขาก็จะไม่รับแหละครับไม่รับก็ต้องถามตัวเองอีกทำไมเขาไม่รับ
<laughs> ถามแต่ว่า คำตอบที่ได้คือ
ก็เรายังเล่นไม่ดีแล้วทำยังไงเราถึงจะเล่นดีก็ไปฝึกซ้อมมันแค่นี้เองเลยครับ
ไปซ้อมมากขึ้น อ่าแล้วพอไปผับที่สองปุ๊บเขาก็รับทันที
เขาก็ยังไม่รับหรอกครับ
แต่ว่าตอนแรกคือออกเทปเป็นศิลปินชื่อดังแต่ตอนนั้นยังอยู่ตามผับเลยแล้วเราจะไปไงต่อจากผับจะออกเทปได้ยังไง
ถ้าจะออกเทปก็ต้องมีเพลงตัวเองแต่เพลงที่เล่นผับมันเป็นเพลงคนอื่น
อ่า เพลง cover อ่า
ก็ต้องฝึกแต่งเพลงถามว่าแต่งเพลงได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ทำไงก็ไปฝึก
อืม อยากทราบเวลาฝึกแต่งเพลงมันฝึกยังไงกันนะ
ครับ อันนี้ฮะคือไม่มีตำราเลยครับผมก็ search เน็ตนะครับพี่ฟองเบียร์นักแต่งเพลงปุ๊บก็แต่งเพลงนู่นนี่นั่นยังไงปุ๊บน้ำหมูพงเทพเอาเนื้อเข้ามาครับผมใช้วิธีปริ้นเนื้อมาแล้วผมก็เอาเนื้อเพลงเขาเล็กๆแค่นี้เพื่อที่ผมจะมาเขียนข้างๆว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเขียนเนื้อแบบนี้
อ๋อ อืม อ่า
ทำไมเนื้อร้อยเรียงแบบนี้นู่นนี่นั่น
อืมแล้วทำงี้อยู่เยอะไหม
ก็ทำสักพักทำไปด้วยฝึกแต่งด้วยทำไปด้วยฝึกแต่งด้วยครับจนได้เพลงไม่ดีหรอกครับแต่มันก็เป็นเพลง
อืม ครับผม อืม
ก็เริ่มอัดเพลงแล้วก็ส่งไปตามค่ายก็ส่งไปเยอะเหมือนกันนะครับหลายที่เหมือนกันจนมีที่หนึ่งผมส่งไปแล้วเขาได้ยินเขาเลยบอกเฮ้ยอยากร่วมงานด้วย
อืม
ตอนนั้นผมไม่เชื่อตัวเองนะครับผมรู้สึกว่าเขาแกล้งผมนะครับ
อืม
เขาบอกว่าพี่ฟังแล้วพี่ชอบมากทุกคนฟังเพราะมากเลยเขาพูดคำนี้หลังจากที่10-20 กว่าคนบอกไม่ดีเป็นพี่เชื่อไหม
ก็คงแบบมีทำไมทำให้เหมือนกันแบบอะไรกับกูเปล่าวะอะไรเงี้ย
เออ นี่เขาจะหลอกเราเอาไปขายไตหรือเปล่าเรื่องไหมแบบ
<laughs>
เรื่องไหมมันต้องคิดแล้วอ่ะเฮ้ยเอาไตเราไปขายเปล่าวะเนี่ย แต่ก็เลยตัดสินใจขึ้นมาทำอัลบั้ม
ยังจำเพลงที่ส่งไปได้ไหมว่าประมาณไหนครับ
จำได้เพลงเธอบอกอยู่ในอัลบั้มด้วยนะครับ
อ๋อโอเคก็คือเพลงนั้นได้ออกอัลบั้มเลยด้วยซ้ำอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่ได้ออกอัลบั้มด้วยครับ
แล้วไงตอนนั้นรู้สึกเลยไหมว่าฉันถึงฝั่งละ
มันแยกเป็น2อารมณ์นะครับตอนนั้นคือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะรู้สึกว่าผมจะต้องออกเทปอย่างเดียว
ครับ อืม
ออกเทปแล้วผมถึงจะ happy ผมคิดอย่างนี้ตอนแรกก็เล่นดนตรีด้วยความสุขนะครับแต่สุดท้ายไปอยู่กับเป้าเกินไปอ่ะพอไปอยู่กับเป้าเกินไปเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าต้องถึงตรงนั้นก่อนค่อยมีความสุขทั้งๆที่แบบเมื่อก่อนเล่นได้คืนละ100นะครับทุกวันนี้เล่นคืนละ 500สมัยก่อนนะ
อืม อืม อ่า อ่า อ่า
ทำไมเราไม่มีความสุขก็เลยมาถามตัวเองเฮ้ยจริงๆแล้วที่เรามีมันก็ดีอยู่แล้วนะเรามีความสุขเลยได้ไหมถามตัวเองตอนนั้นก่อนเรามีความสุขเลยได้ไหมทำไมต้องรอให้ออกเทปก่อนค่อยมีความสุข
อืม อืม อืม
มีความสุขก่อนแล้วเดี๋ยวตอนไปออกเทปก็ค่อยไปมีความสุขกับมันตอนนั้นก็ได้ตอนนั้นน่ะผมเลยเริ่มรู้ว่าเนี่ยแหละประสบความสำเร็จแล้วแล้วหลังจากนั้นก็ได้มาทำอัลบั้ม
อืม
แล้วผมก็ค่อยมา happy กับตอนที่ทำอัลบั้มอีกทีหนึ่ง
ก็คือความสุขเกิดขึ้นได้ระหว่างทางไม่ต้องไม่ใช่แค่ปลายทางใช่ไหมอ่าโอเคฟังดูถึงตรงเนี้ยก็รู้ได้เลยว่าแบบเราเป็นคนอารมณ์ดีนะเป็นคนคิดบวกเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลยอยากรู้ว่าแบบคือแบบมีเหนื่อยมีท้อมีอะไรบ้างไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ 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 คนเราเนี่ยจะอยู่กับทุกข์และสุขตลอดเวลาครับทุกวันนะครับแต่ก็จะมีคนอยู่2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็จะโฟกัสที่ทุกข์เยอะเกินไปแล้วก็จะมองไม่เห็นความสุขส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่ม
ครับผม
1% 1% คือมันมีทุกข์อยู่ด้วยแหละแต่เขาจะไปโฟกัสที่ตัวสุขมากกว่าซึ่ง2กลุ่มมันมีเหมือนกันเลยครับ
<laughs> ครับผม อืม อืม
แต่ว่าเขาก็จะโฟกัสต่างกันแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันมีแต่ผมไม่ได้ไปใส่ใจมันนะครับเป็นทำอะไรที่มันเราทำแล้วเรามีความสุขดีกว่า คิดดีๆอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ซึ่งจริงๆมันดูเหมือนเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องยากเลยเนาะแบบไม่มีสุขทุกข์ก็เลือกสุขแต่มาดูคนทุกวันนี้ดูจะโฟกัสทุกข์ซะเยอะเนาะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ผมก็เคยเป็นนะครับทำไมมันทุกข์อย่างเนี้ยทุกข์ทุกข์ทุกข์แต่พอโตมาถึงทุกวันเนี้ยเพิ่งรู้ว่าคนที่เขามีร้อยล้านพันล้านเขาก็ต้องมีทุกข์กับสุขเนี่ยแหละแต่เขาไม่ได้ไปโฟกัสทุกข์ไงครับไปโฟกัสสุขของเขาเดินหน้าต่อไป
อืม ครับ อืม ในฐานะศิลปินซึ่งมันต้องคิดตลอดเวลามีเพลงใหม่ๆออกมาตลอดเนาะเคยมีคิดไม่ออกบ้างไหม
ครับ ครับ มีครับปกตินะครับ
แล้วทำยังไง
ก็ไม่ต้องไปคิดมันนะครับใช่ใช่
เอ้าแล้วมันก็ไม่มีงานออกมาดิ
เดี๋ยวมันมีเองครับคือเพลงมันไม่ใช่คิดแล้วออกมาเป็นเพลงครับเหมือนเพลงมันมีอยู่แล้ว
อืม เหมือนมันลอยอยู่ในอากาศอยู่แล้วเงี้ยเหรอ
ใช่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 แต่ว่าถ้ามันไม่มีอะไรลอยเลยนะครับ
อ๋อ อืม
แต่เราพยายามเขียนมันออกมามันก็จะไม่ใช่เพลงนะครับซึ่งอย่างนั้นก็ไม่ต้องเขียนเพราะมันไม่มีอะไรออกมาอยู่แล้วปั่นจักรยานปั่นไปปุ๊บชนต้นไม้ล้ม
อืม อ่า
เจ็บ
อืม
เจอสาวเฮ้ยปุ๊บนู่นนี่ได้เพลงอะไรเงี้ยครับคือมันต้องมีอะไรบางอย่างเรื่องราว
อืมได้เพลง อ๋อ ต้องไปทำอะไรบางอย่างอย่างนี้ใช่ไหมอ่าโอเคสิงโตว่าอะไรคือความต่างที่ทำให้มีศิลปิน
ใช่ใช่
top ในประเทศหรือในโลกอย่างสิงโตนะกับศิลปินหลายๆคนก็ยังแค่หาเช้ากินค่ำอยู่ซึ่งก็มีมากมายเหมือนกัน
อืม
สิงโตว่าอะไรคือจุดตัดหรือความต่างครับ
โอ้อันนี้ไม่ทราบนะครับยากมากเลย
เออเพราะบางทีพี่ไปฟังตามร้านอาหารหรือตามผับพี่ว่าเขาเสียงดีนะเสียงดี
อืม ผมเคยคุยกับพี่คนหนึ่งนะครับนานมาแล้วตอนนั้นผมอยู่ภูเก็ตเขาเล่นเบสเก่งมากเลยคนอย่างเงี้ยไม่ควรเล่นเผาต้องไปออกเทปแล้วผมก็ถามเขาว่าพี่ทำไมพี่ไม่ไปออกเทปโอ้ย
อืม อืม อืม
ทำไม่ได้หรอก
อ่า
ทำไม่ได้หรอกคนออกเทปเขาเก่งๆทั้งนั้นเขาเก่งขนาดนั้นนะ
คือมองตัวเองไม่ขึ้นใช่ป่ะอืม
ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าเขาไม่เก่งเขาอะไรเงี้ยแต่ของผมเนี่ยมึน
อืม อืม
มึนคือไม่เก่งทำก่อนทำก่อนทำก่อนเดี๋ยวก็คงได้เองมั้ง
อ่าอ่าอ่าอืม เฮ้ยผมว่านี่คือจุดตัดอย่างหนึ่งเลยนะของคนสำเร็จไม่สำเร็จคือบางทีแพ้ตั้งแต่วิธีคิดแล้วอะคือเราคิดว่าเราทำไม่ได้ก็ไม่เลยไม่ทำตั้งแต่แรกเนาะ
อืม อืมอืมอืม
โอเคมา MoneyMatters เราก็ต้องพูดเรื่องเงินบ้างนะให้มันสมชื่อรายการนิดนึงนะครับโอเคเราก็ถือว่าเป็นคนหาเงินได้เยอะคนหนึ่งแล้วนะครับเราเอาเงิน
ครับ ครับผม ครับ ไม่เยอะหรอกครับไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะแต่ว่าบริหารได้บริหารได้
ไม่เยอะโอเคโอเค แต่ถล่มตัวเองแล้วกันโอเคได้เงินมาเอาไปทำอะไรบ้างลงทุนอะไรยังไงบ้างไหม
ครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ
อืม
ผมไม่รู้เรื่องการเงินอะไรเลยครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันไกลตัวมากแล้วก็ชีวิตเราอยู่แต่กับดนตรีครับ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องเงินนะจนมีวันหนึ่งผมอะไรดนใจครับดูคลิปหนึ่งรู้สึกเป็นพี่ชอนบุรณหิรันแกไปสอนเด็ก
บูรณะฮิรันโอเค ครับ
ในมหาลัยเรื่องธุรกิจเนี่ยนะครับ
อืม อืมอืมครับผม
แล้วผมว่าเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจแกแนะนำให้ไปอ่านพ่อรวยสอนลูกหนังสือเนี่ยผมเห็นบ่อยมากครับ
ครับ
พ่อรวยสอนลูกอ่ะก็พ่อเขารวยก็เลยสอนก็ได้ใช่ไหม
<laughs>
พอเราไม่รวยใครมาสอนเราก็เลยเดินผ่านตลอดเลยครับ
อืม
จนพี่ชอนเขาแนะนำมานั้นนะผมก็เลยหยิบมาอ่านเก็ตเลยครับ
อืม เก็ตว่า
เงินมันต้องเอามาทำอะไรต่อ
อ่าโอเค
มันต้องดูแลไงต่อเมื่อก่อนก็คือทำงานเรียนสูงๆเก็บตังค์เยอะๆแล้วยังไงอ่ะเกิดคำถามอีกต้องเอาไปทำอะไรต่อทำไมมีแล้วมันรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือที่เขาเรียกว่าไม่ยั่งยืนนะครับ
อืม อืม อืมครับ
สมมติมีเงินเท่านี้หารมาเป็นเดือน10 ปีก็น่าจะหมดแล้วมั้ง
อ่า
แล้วมันไปไงต่ออ่ะหรือต้องร้องเพลงไปเรื่อยๆมันเกิดคำถามอีกแล้ว
อ๋อ อืม คำถามอีกแล้วคำถามคำถามอีกแล้วคำถามอีกแล้วโอเค
เกิดคำถาม แล้วคนรวยเขาทำกันยังไง
อืม
ทำไมก็ถึงมีใช้กันตลอดอะไรเงี้ยก็
ครับ
พอไปอ่านหนังสือก็เลยเริ่มได้ความรู้เรื่อง passive income ปกติเราเอาเงินไปซื้อของนู่นนี่นั่นที่อยากได้แล้วมันก็ไม่เกิดเป็นเงิน
ครับผม
แต่มันมี passive income ที่เอาเงินไปซื้อทรัพย์สิน แล้วมันสร้างเป็นเงิน แล้วถ้ายิ่งมีเงินมากซื้อทรัพย์สินมากก็สร้างเงินมาก พอทรัพย์สินเยอะมากๆ ก็ไม่ต้องทำงานแล้วนี่
อืม
ผมตื่นเต้นมาก ผมแบบเฮ้ยมันมีวิธีนี้บนโลกใบนี้ด้วยทำไมไม่มีใครบอกผมเฮ้ยดีใจมากแล้วก็เลยทดลองทำเมื่อก่อนผมมีบ้านอยู่คือจริงมีหลังเดียว
อืม
แต่เนี่ยพอมีลูกภรรยาก็เลยให้ซื้ออีกหลังหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย mindset ผมก็ขายให้มัน
อืม
ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินน่ะคือการเป็นหนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืม
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันมีหนี้ดีกับหนี้ไม่ดี
อืม
ไม่รู้เรื่องจนมาเจอพ่อรวยสอนลูกเขาก็มีทฤษฎีบ้านเช่าเขานะเครื่องปั๊มเงินบอกบ้านเช่าซื้อมาให้คนเช่าคนเช่าผ่อนผ่อนเสร็จปุ๊บเราได้ส่วนต่างเฮ้ยมันมีสิ่งนี้ในโลกนี้ด้วย
อืม อืม
ผมก็เลยลองเอาบ้านตัวเองทำพอบ้านตัวเองทำกลับกลายเป็นว่าบ้านหลังนั้นน่ะผ่อนตัวเอง
อืมอืมอืม อืม
และยังเหลือเงินมาผ่อนอีกหลังหนึ่งด้วย
อ่า
มาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้วเนี่ยแหละ
เออมา
ทีนี้ก็เลยเริ่มตามแล้ว
อืม
Money Matter ตามหมดอะไรเกี่ยวกับการเงินนี่ตามหมดเลยครับ
<laughs> ไม่พูด เหรอเออ
ใช่ครับ
ครับเอานอกจากอสังหาทำอะไรอีกแน่นอนมีหุ้นแหละไหนช่วยเล่าเส้นทางของหุ้นให้ฟังหน่อยสิ
เส้นทางของหุ้นเนี่ยเป็นเส้นทางที่ปวดร้าวนะครับ
ทำไมวะปวดร้าวแล้ว
ปวดร้าวเพราะว่ามาเริ่มรู้จักหุ้นที่ลงทุนระยะยาวครับ
VI Value Investing
VI VI VI
นักลงทุนแบบคุณค่าระยะยาวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยมาดูอ๋อมันซื้อแล้วถือยาวๆความรู้สึกตัวเองอันนี้โอเคเพราะเคยมีคนแนะนำแบบว่าถ้าเล่นหุ้นต้องตื่น10
อืม ครับผม
โมงนะแล้วก็4 โมงต้องดูตลอดมีจอ4-5จอไม่น่าใช่ผมเสร็จปุ๊บก็เลยมารู้เรื่องเนี้ยอ๋อมันมี
อ๋อ
VI อ๋อมันลงทุนระยะยาว
ครับ
ไม่ต้องไปดูแลมากเลือกถูกตัวถือยาวๆเสร็จปุ๊บก็เริ่มหาข้อมูลก็ไปเจอพี่ชัยกำลังโปรโมทอะไรพอดีกับพี่พอ
อืม ครับผมครับผม
เรื่องหุ้น
อืม
รู้จักพี่ชัยพี่ชัยรู้จักพี่พอก็เลยโทรหาพี่ชัยบอกว่า
ครับผม
ขอเบอร์พี่พอหน่อยเนี่ยผมสนใจอยากจะไปเรียนหุ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับผม
ก็เลยได้โทรหาพี่พอแล้วก็พี่พอก็เข้าใจว่าเป็นเป๊กผลิตโชค
ครับ
นะครับเรื่องราวก็จบตรงนี้ครับครับผม
<laughs> ขอโทษ ขอโทษ ถามคนที่เล่นใหม่ๆหน่อยเนาะจะได้แบ่งปันให้คนดูทางบ้านด้วยเพราะว่าหลายๆคนก็อยู่ในช่วงนี้เหมือนกันนะแชร์หน่อยว่าแบบเราเลือกยังไงเลือกยังไง
ครับ ครับผม อย่างเช่น อะไรที่เราเห็นนะครับ
เป็น เช่น
เห็นแถวบ้านอ้าวคนซื้อเยอะคนใช้เยอะนู่นนี่ภรรยาซื้ออะไรเลยครับ
อ่า อ่า ครับผมอืม
ดูง่ายๆจากเนี่ยครับแล้วค่อยไปศึกษาเจาะดูตามทฤษฎีครับแต่ว่าไอ้เรื่องแบบที่เรายังไม่รู้ผมก็ยังไม่ไปยุ่งยกตัวอย่างเช่นพลังงานอะไรเงี้ยผมไม่รู้เรื่องเลยแล้วผมก็ต้องไปอ่านเพิ่มไปอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะดีก็ได้นะแต่ผมไม่รู้เรื่อง
อืม อ่าโอเค ครับผม อืม
แต่ถ้าผมไปเอาเพราะว่าเขาบอกว่าดีผมก็เหมือนยืนอยู่บนอะไรก็ไม่รู้ที่เราก็ไม่รู้เรื่องเลย
อืม ครับ
อะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกอะไรที่เราเห็นเรารู้เรื่องอะไรครับ
อืม จริงไหมอันนี้เคยได้ยินมาว่าทีมงานเขาถามมาเนี่ยศิลปินมีรายได้เป็น10ทางเลยจริงป่ะ
10 ทางผมว่าอันนี้ทีมงานพี่
เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ย
อ๋อที่บอกว่าผมมีบ้านริมทะเลนะ
ยืนอยู่เนี่ย <laughs> ใช่ใช่
ผมว่าก็น่าจะเวทได้นะ บอกว่าผมมีบ้านริมทะเลแล้วมาทางหลายไร่10 ทาง แล้วสรรพากรเขาจะคิดกับผมยังไง
<laughs> ก็เลยยังมีบอกว่า
ไม่ถึงไม่ถึง
เออ
ไม่ถึง
ขอถามเรื่องภาษาได้ไหมอันนี้พี่ก็เป็นอะไรที่ทึ่งมากเนาะตอนเด็กๆเก่งภาษาอังกฤษไหม
ครับผม โอ้ไม่เก่งนะครับ ผมเรียนแบบว่า
มีแววไหมแบบว่าแบบเกรดเอภาษาอังกฤษ
ไม่มีแววนะครับไม่มีแวว
ไม่มีแววเลย
คือตอนนั้นไม่ได้ชอบครับเพิ่งจะมาช่วงแบบเล่นดนตรีในผับแรก
อืม
ๆ แล้วก็เห็นรุ่นพี่นักดนตรีบางคนเขาร้องเพลงสากลโอ้ยมันเท่มากเลย มันดูแบบยกระดับ เราอยากร้องได้ อยากฝึกภาษาอังกฤษอยากอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเริ่มศึกษาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ศึกษายังไงครับ
ศึกษาจากเนื้อเพลงก่อน
โอเคนั่นคือวิธีการเรียนภาษาอังกฤษเรานะ
เนื้อเพลงใช่ใช่ใช่ครับ เนื้อเพลงแล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ฝรั่งเยอะๆ อย่างเช่นเพื่อนผมคนหนึงเขาเล่นข้าวสารเขาบอกฝรั่งเยอะมาก ผมก็พาตัวเองไปอยู่ที่ที่ฝรั่งเยอะๆเพื่อที่เราจะได้คุยได้สื่อสารอะไรเงี้ยครับ
อืม
แรกๆคุยไม่รู้เรื่องนะครับเขามีแบบเล่นดนตรีเสร็จประมาณตี 1
อืม
แล้วถนนข้าวสารก็จะเป็นแบบเหมือนมีนักท่องเที่ยวฮิปสเตอร์นะครับก็นั่งล้อมวงกัน20กว่าคนนั่งเล่นกีตาร์กัน
อืม อืม
ผมก็พาตัวเองไปอยู่ในนั้น คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง มันก็สนุกดีมันเหมือนแบบเหมือนเราได้ฝึกฟังได้ฝึกอยู่กับเขาเลยครับ เหมือนมึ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 นเข้าไปก่อน
อืม
ผมใช้วิธีนี้นะ
อืมอืมอืม
คือถ้าเกิดเรารอพูดได้ก่อนค่อยเข้าไปอยู่กับเขาเนี่ย เราไม่รู้เมื่อไหร่
โอ้
ตอนมีภรรยานี่ช่วยมากเลยครับ
อืม จีบยากไหมเอาพูดเชิงภาษาก่อนนะไม่พูดเชิงว่าสไตล์ชอบไม่ชอบไปนะ
ครับ จริง ๆ ตอนจีบไม่ได้ใช้ภาษาอะไรเยอะหรอกครับ มันใช้หัวใจมากกว่า ผมว่านะ คือแบบมันไม่ได้ใช้มุกอะไรเยอะคือ
นี่ เหรอ
ผมเจอเขาที่ภูเก็ตนะครับภรรยาผมนะ
ครับ
ผมเล่นดนตรีแล้วเขาก็ดูทรงว่าเขาน่าจะชอบเสียงดนตรี
อืม ชอบเราเอาเนอะชอบเสียงดนตรีโอเค
ก็เห็นเขามาคุยกับเราเขาก็น่าจะ
น่าจะชอบเราบ้างนะ
เออ น่าจะชอบเราบ้างอันเนี้ยผมค่อยดูความเป็นไปได้แล้ว
เออ
เอ้ยดูเหมือนเขาจะชอบเราก็เลย
อืม
ก็ไปอยู่กับเขาอยู่กับเพื่อนเขาอยู่กับกลุ่มเพื่อนเขาก็ใช้วิธีเนี่ยครับ
ขอไปที่คำถามทางบ้านบ้างนะครับเอาจากนี่ก่อนเลยคุณน่าจะอ่านชื่อว่ามินจินะมินจินะครับนะเวลาซื้อกีตาร์หรือเครื่องดนตรีแพงๆเนี่ยมันเป็นการลงทุนหรือเปล่าเพราะว่าน้องชายเนี่ยซื้อกีตาร์มาแต่เอาไปเล่นกับเพื่อน
ครับ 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 ครับ
ใช้ซ้อมแต่ไม่ได้ใช้หาเงินหรืออะไรเลยทั้งที่มันแพงมากแม่เลยรู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับเงินที่เสียไปสักเท่าไหร่
ตรงนี้คุณแม่ก็ต้องมองหลายมุมนะ
อ่า
ถ้ามองว่ากีตาร์ตัวนั้นไม่ทำเงินจากการเอาไปโชว์ แต่อาจจะได้กำไรความสุขของลูก
ความสุข
กับอีกอันนึง ถ้ากีตาร์ตัวนั้นราคาไม่ตก ถ้าซื้อมา
อ๋อ
ในราคามือสอง โดยที่ราคามันไม่ตกเลย หรือเผลอๆมันจะสูงขึ้นกว่าเดิม ก็เก็บไว้
โอ้กีตาร์นี่เหมือนนาฬิกาเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนครับแต่ต้องหาถูกตัวนะครับ
จริงเหรอครับ สรุปว่าคือคุณแม่ต้องมองหลายๆมุมนิดนึงว่ามันมีกำไรด้านการเงินกำไรด้านความสุข
ใช่ใช่ ครับ อีกทางหนึ่งก็คือตอนนี้ลูกอาจจะได้ค่าตอบแทนจากตรงนั้นไม่เยอะแต่ถ้าวันหนึ่งเขาเล่นมาเรื่อยๆ
ครับผม ครับ
แล้วฝีมือเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
อ่าอ่า
วันหนึ่งเขาเป็นศิลปินดังขึ้นมา
อ่ามาคุณขมลโทษนะครับถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะแต่งเพลงยังไงให้ดัง
ครับ ไม่ทราบเลยครับ คือ
มันมีสูตรไหมว่าแบบต้องแบบมีเสียงสูงเสียงต่ำต้องมีท่อนฮุกแบบนี้อะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีนะครับ มีที่มีก็คือมีเพลงไม่ดังอะเยอะ <laughs> คือบางทีคนจะมองแต่เพลงดังไงโอ้ยเพลงดังเพลงดังเพลงดัง
<laughs> โอเคถ้างั้น อ่า
แต่ว่าไอ้เพลงที่ไม่ดังเราก็มีเพียบเลย
พอจะบอกได้ไหมว่าแบบนี้ไม่ดังแน่ๆอย่าไปทำ
โอ้ยไม่ได้เลยพี่
ไม่มีบอกได้
ไม่มีเคยมีด้วยโอ้เพลงอย่างนี้จะไปดังอะไร
อ่า
อย่าไปพูดนะ
อ่า
มันดังขึ้นมาเราเสียหมาเลยนะ ห้ามพูดเลยเพราะว่า
เพราะมันเป็นงานศิลปะใช่ไหมมันบอกยากใช่ไหม
มันเป็นงานศิลปะพี่เพราะฉะนั้นเดาไม่ได้ครับ
เราไม่ได้เนาะ
ศิลปะ
โอเคคุณอ่านว่าอะไรวะเนี่ย
ครับ คุณคนทรส
คนทรสโอเค โทษที
ผมไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันถูกป่ะนะครับแชร์วิธีเก็บเงินหน่อยค่ะ
บ้านๆง่ายๆเลยครับดูว่าเรามีรายจ่ายเท่าไหร่ห้ามกะ
ครับผม โอเค
นะ
โอเคต้อง
บางคนชอบกะว่า 20,000 นะมั้ง 20,000 30,000 แล้วได้รายได้เท่าไหร่ก็ประมาณเนี้ย 20,000 30,000 แล้ว
<laughs>
แหมมันก็ไปยากแล้วอย่างเงี้ยไปยาก
ดูทีมงานจะหัวเราะดังเป็นพิเศษแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่มันจะเนี่ยเอาแล้วเหลือเก็บไหมก็ไม่เหลือเอาแล้วมีรายได้นี้มาเพิ่มตรงนี้มีเพิ่มนี่แล้วตรงนี้เอาไปใช้อะไรก็ไปใช้ด้วยกันอะไรเงี้ยทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่าเงินออกเท่าไหร่แล้วเข้าเท่าไหร่แบบไม่กะด้วยนะแล้วก็เอามันมาแมทกันถ้าออกเยอะกว่าชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วเพราะว่าก็ต้องไปหางานเพิ่มให้มันเนี่ยพอดี
เออเออ อืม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  ครับผม
แต่ถ้าออกน้อยกว่าโอ้โหนี่มาถูกทางแล้วเราก็จะเหลือเก็บถามว่าเก็บไปถึงไหนอันนี้สำคัญมากเมื่อก่อนผมแบบให้เก็บเงินเก็บไปไหนอ่ะแล้วเก็บเอาไปไหนอ่ะเก็บให้ได้6เดือนของรายจ่ายนั่นแหละ
อืม อืม ครับ แบบเจ็บป่วยขึ้นมาปุ๊บยังอยู่ได้6 เดือนโอเคครับผม
ปุ๊บยังมีไอ้ก้อนนี้ 6เดือนอย่าไปยุ่งอย่าไปอะไรกับมันพอเหลือจากนั้นอ่ะคุณก็ค่อยเข้ามาดูช่อง Money Matter
ไม่ดูได้เลยตั้งแต่แรกดูได้เลย
เอาดูได้เลยอ๋อเขาก็จะพาคุณไปแบบว่าเอาที่เหลือแล้วไปทำอะไรเป็นช่องคนรวยนะครับ
ดูเลยดูได้ อ่า <laughs> ไม่ใช่
ช่องคนที่มีเงินเหลือคุณก็จะรู้ว่าหลังจากนั้นจะเอาเงินไปทำอะไรมันก็จะมีเยอะแยะมากมาย
เออ ครับผมสุดท้ายให้สิงโตช่วยฝากถึงแฟนๆ
ครับ
MoneyMatters หน่อยละกันว่าสักสองสามเรื่องนะเรื่องที่หนึ่งคือการเงินสำคัญยังไงจากคนที่ไม่เคยใส่ใจเรื่องนี้มาก่อนเลย
ครับ ครับ การเงินสำคัญยังไงใช่ไหมครับถ้าคุณไม่ใส่ใจการเงินนะครับการเงินจะใส่ใจคุณเอง
<laughs> อืม
นะครับ
<laughs> เออ
จริงๆนะเพราะว่าทุกคนนะคือเราเข้าใจว่าเราใช้เงินแต่จริงๆบางครั้งเงินใช้เราอยู่
อืม อืมอืม อืม
ใช้เราไปทำงาน
อ่า
ใช้เราไปทำอะไรนู่นนี่ทำได้หมดอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เงินพิธีง่ายก็แค่ศึกษารู้เรื่องไม่ยากครับถ้าผมยังรู้เรื่องได้นะผมว่าคนอื่นก็รู้เรื่องได้ถ้าผมทำได้ทุกคนทำได้
อืม อืม จากเด็กบุรีรัมย์จบแค่ป.6 ภาษาอังกฤษไม่ได้ดนตรีไม่เป็นจนทุกวันนี้มีทุกอย่างเลยภาษาอังกฤษเยี่ยมดนตรีเยี่ยมรายได้ยอดเยี่ยม
ครับ ครับ
ทุกอย่างเยี่ยมหมดถ้าคนดู MoneyMatters อยู่ซึ่งส่วนมากเขาก็อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยควรจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ ก็
หรือต้องมีอะไรบ้าง
ผมก็ไม่ทราบเป้าของแต่ละคนนะครับ
ครับผม
แต่ผมรู้สึกว่าพลังงานแห่งความสุขอะอยู่และสบายอะ
อืม
นอนหลับกินอิ่มมันมีแรงออกไปสู้เยอะกว่า
ครับผม
มีแรงสู้เยอะกว่าตื่นมาแล้วเหนื่อยมันสู้ไม่ไหวอะมันไม่มีแรงไปสู้ใครไม่ได้เพราะฉะนั้นแรงที่ดีที่สุดคือความสุขนะครับอยู่กับวันเนี้ยอย่างมีความสุขเพื่อให้เรามีแรงที่สุดแล้วก็เดี๋ยวค่อยวิ่งไปหาเป้าอย่าเอาความสุขไปแขวนไว้ตรงเป้า
อืม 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 โอเคสุขระหว่างทางนี่แหละสุขทุกๆโมเมนต์
สุขระหว่างทางแหละเดี๋ยวไปถึงเป้าเดี๋ยวค่อยไปสุขกับมันอีกทีก็ได้ไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันได้สุขแน่นอนแต่ตอนนี้ต้องสุขก่อนเพื่อที่จะได้มีแรงขับเคลื่อน
อืม อืม เป็นการสัมภาษณ์ที่ต้องบอกพี่เองก็ได้อะไรเยอะมากนะ
จริงเหรอพี่
จริงๆได้อะไรเยอะมากนะครับแล้วก็ชื่นชมมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติกับ MoneyMatters นะวันหลังมาอีกได้ไหม
ครับพี่ มาอีกครับพี่ผมอยากมาซึมซับความมั่งคั่งที่นี่
นะ
ครับผม
ในวันนี้ขอบคุณสิงโตมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากๆครับพี่พอครับขอบคุณครับ
แล้วเราไว้เจอกันใหม่กับ Money Matters นะครับแล้ว EP หน้าจะเป็นใครหรือเป็นเรื่องอะไรไว้เจอกันโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ